สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Aksarapuk เต็มภาชนะนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอเชียค่ะ ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แผนกมัธยมศึกษานะคะ โรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาค่ะทำไมถึงอยากเป็นครูนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการอยู่กับเด็กเนี่ย มันจะมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ละวันปัญหาจะมาไม่เหมือนกันเลยค่ะ ชอบที่จะให้คำปรึกษาเขา ชอบที่จะช่วยให้เขาแก้ปัญหา แล้วก็อยากจะพัฒนาให้เขาเนี่ยค่ะเป็นคนที่ดีขึ้นในอนาคตด้วยค่ะสำหรับคุณครูในดวงใจนะคะ จากการที่เคยเป็นนักเรียนเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะคะ กับคุณครูที่สามารถให้คำปรึกษากับเราได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่านักเรียนจะมีปัญหาจากทางบ้านมา แล้วเขาไม่สามารถที่จะปรึกษากับใครได้เลย แต่เขาจะเลือกที่จะปรึกษากับคุณครู คุณครูก็จะรับฟังเหตุผลเขา แล้วก็ให้คำปรึกษาเขาในทางด้านที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 เลยก็คือชอบมากเลยกับคุณครูที่มีความเมตตากรุณาต่อศิษย์เท่าเทียมกันนะคะ แล้วข้อสุดท้ายเลยนะคะก็คือคุณครูมีความยุติธรรมนะคะ ต่อศิษย์ต่อตนเอง